วันนี้จะพามาดูการต้มไข่แบบ ลาวานะครับผม พอน้ำเดือด เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม น้ำเดือดเราปิดเลย นี่ครับ อันนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม เดี๋ยวถ้าให้เดือดปุ๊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 ดเลยเราปิดแก๊สเลยครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ดนาที หรือทิ้งไว้ทั้งวันก็ได้ ไข่มันจะเป็นลาวาครับ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับ ให้น้ำเริ่มเดือดแบบนี้ครับ เดือดปุ๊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 ดแบบนี้เลย อันนี้เราปิดแก๊สเลยครับผม ปิดแก๊สเลย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ดนาทีครับ แบบนี้ครับ นี่ให้น้ำมันท่วมไข่ครับ ประหยัดแก๊สประหยัดไฟครับผม นี่ สิได้ไข่ ไข่ต้มลาวาเลยครับ นี่ครับ มาแช่น้ำเย็น เดี๋ยวสิปอกให้เบิ่งเลยครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ดนาทีนะครับ นี่ นี่ครับ สวยเลย ปอกง่ายๆ ฟึบ โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อันนี้ยังฮ้อนเลยครับ ขนาดปิดแก๊สไว้แล้วนะครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ครับ เด้ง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 ลาวาออนเซ็นเลยครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง ฟึบ นี่ลาวา ลาวาของแท้ครับผม นี่ เห็นไหมครับ ประหยัดแก๊ส ประหยัดไฟ ออกมาสวยงามครับผมแบบนี้ นี่ครับ กินได้สุกครับผม นี่ของแท้ครับ ว้าว